สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ 3 คู่เนี่ยเลือกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวคู่แรกไปที่ฝรั่งเศสกันก่อนในเวลาตี 3ไปดูโอลิมปิกมาร์เซยครับ OM นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับมาร์เซยเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดเอาชนะลอริยองมา1-0 ในเกมลีกนะครับ ส่วนทางซิตี้เนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 ครับ ล่าสุดไม่ค่อยดีครับ เสมอทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา1-1 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะมาร์เซยในข้างหลังจะมีทางฮิโรกิซากาอิในเกมรับนะครับ ตรงกลางจะมีทางบูบาก้ากามาร่าโดยเกมรุกจะพึ่งพาไปที่ทางดิมิทรีปาเยตนะครับ ส่วนทางซิตี้เนี่ยข้างหลังจะมีทางรูเบนเดียสครับ ตรงกลางจะมีทางเควินเดอบรอยหน้าเป้าจะเป็นทางราฮิมสเตอร์ลิงนะครับกุนาเกโรเนี่ยเจ็บไปอีกแล้วนะฮะคุณต้องบอกว่ามาร์เซยเนี่ยผลงานในรายการนี้ไม่ค่อยดีครับ เวลาเล่นในถ้วยใหญ่เนี่ยประสบการณ์เนี่ย สู้ซิตี้ไม่ได้แน่นอนเป็นรองค่อนข้างเยอะส่วนทางซิตี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่สมกรอบเท่าไหร่เนี่ยแต่ผมมองว่าการได้เควินเดอบรอยกลับมาเป็นตัวจริงแดนกลางน่าจะคึกคักขึ้นมาเยอะเลยนะฮะแล้วก็การเคลื่อนบอลที่เร็วของพวกเขาเนี่ยน่าจะสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าซิตี้ยังคงดูดีกว่าครับน่าจะผ่านได้ครับผมมองว่าซิตี้ดีพอจะบุกมาชนะมาร์เซยได้ถึงบ้าน3-1ครับคู่ที่2มาที่อิตาลีกันในคู่ที่2ในเวลาตี 3นะครับไปดูอาตาลันตาครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับดูคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับอาตาลันตาเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดแพ้ซัมโดเรียมา3-1 ในเกมลีกส่วนทางอาแจ็กซ์เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 เหมือนกันครับล่าสุดอย่างโหดเลยนะฮะเอาชนะ VVV เวลโลมา 13-0 บ้าไปแล้วนะฮะไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้อาตาลันตาในข้างหลังจะมีทางราฟาเอลโตลอยครับตรงกลางจะใช้เป็นทางโรบินโกเซนส์โดยหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าจอนไถอย่างทางดูวานซาปาต้าครับส่วนทางอาแจ็กซ์เนี่ยข้างหลังจะมีทางนิโคลัสไตยาฟิโก้คนยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลในเกมที่แล้วนะฮะตรงกลางจะมีทางดูซานทาดิชปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าดาวรุ่งอย่างลาซิน่าตาโอเร่ครับคุณต้องบอกอาตาลันตากลับมาใช้ชุดใหญ่นะเกมนี้หลังจากเกมที่แพ้ซัมเรียเนี่ยใช้ชุด 2ต้องใช้คำพูดว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ต้องมาเจอกับอาจักที่นัดล่าสุดเนี่ยโหน่าจะใช้กระสุนไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยอาจักถึงแม้ว่าจะเล่นในถ้วยนี้บ่อยๆแต่ว่านักเตะชุดปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าประสบการณ์เป็นรองทางอาตาลันตาพอสมควรแล้วก็อาตาลันตาเล่นในบ้านด้วยเกมรุกค่อนข้างจะดีด้วยผมเชื่อในเกมรุกของเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาครับน่าจะดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะอาจักอัมสเตอร์ดัมได้2-1ครับ คู่สุดท้ายมาที่เวลาตี 3ไปเยอรมันกันครับไปดูบรูเซียมึนเช่นกลัดบักครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับดูคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับกลัดบักเนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยนะฮะล่าสุดเอาชนะไมน์มา3-2 ส่วนทางเรอัลมาดริดเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดสุดยอดนะฮะบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนาได้ถึงบ้าน3-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับกลัดบักในข้างหลังจะมีทางสเตฟานไลเนอร์ครับตรงกลางจะมีทางลาสตินเดลโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาคัสตูรามครับส่วนทางเรอัลมาดริดเนี่ยข้างหลังจะมีทางเซอร์กิโอรามอสครับตรงกลางใช้เป็นทางลูก้าโมดริชโดยหน้าเป้าจะเป็นทางวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ คุณต้องบอกว่ากลัดบักทำได้ดีในเกมเสมออินเตอร์มิลานแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอของแข็งอย่างมาดริดที่ต้องบอกว่าตอนนี้เรียกโมเมนตัมเดิมๆกลับมาแล้วหลังจากแกว่งไปพักหนึ่งนะฮะแล้วต้องบอกว่าคู่นี้แม้ว่ากลัดบักจะเป็นเจ้าบ้านเนี่ยแต่ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยชนะบาร์ซ่ามากำลังมั่นใจแล้วก็พวกเขาเป็นทีมที่เคี่ยวลากดินมากในรายการนี้ดูแล้วแค่ชนะก็พอผมมองว่ามาดริดจะผ่านได้ครับผมมองว่ามาดริดจะ บุกมาชนะกลัดบักได้ถึงบ้าน2-1เพราะเลือดเข้าตาอยู่นะครับตอนนี้มาดริด สรุปตารางเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับโอลิมปิกมาร์เซยครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-3 ครับคู่ที่2ที่อิตาลีเนี่ยอตาลันตาจะเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม2-1และคู่สุดท้ายครับบรูเซียมึนเช่นกลัดบักครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเรอัลมาดริด1-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันเนี่ยก็ add ไลน์มาที่ LINE @rich-rich นะครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ